ครับสวัสดีครับลูกค้าทุกท่านนะครับที่ ร่วมสนุกกับเพจของเรานะครับก็คือ อะไรนะไลโปแปดทไวไลท์เบเตอร์ทิวนะครับลดน้ำหนักดีมากใช้เลยใช้ดีแล้วบอกต่อนะครับ ที่ร่วมกันแชร์รูปภาพนะครับจากนี่เนี่ยนะครับตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ กำหนดจริงๆจริงๆกำหนดจับฉลากผู้โชคดีเนี่ยตั้งแต่วันที่หกมีนาที่ผ่านมาแล้วครับเพิ่นว่าต้องต้องไม่ค่อยว่างนะครับก็เลยเลื่อนมาเป็นวันนี้แทนนะครับซึ่งซึ่งเรามีผู้ร่วมสนุก รอบนี้สี่สิบ หกท่านนะครับเราก็จะจับวันนี้ก็คือทไวไลท์กับเบเตอร์ทิวนะครับเลือกได้เลยนะครับห้ารางวัลนะครับทไวไลท์ก็บล็อกแป้งดักไขมันนะครับเบเตอร์ทิวก็กินเพื่อ จะกระชับสัดส่วนนะครับเรื่องเผาผลาญเหมือนกันนะครับได้ดีมากนะครับมีอะคานิทีนด้วยนะครับกินอย่างละเม็ดจะแจ่มมากนะครับผม โอเคเราไล่รายชื่อตรงเนี้ยนะครับรายชื่อตรงเนี้ยนะครับผมรวบรวมมาแล้วนะครับเป็นฉลากนะครับไม่อยู่ในเนี้ยนะครับสี่กว่าสิบ สี่สิบกว่ารายชื่อนะครับก็จะเริ่มจับรางวัลนะครับ จับทีละชิ้นดีกว่านะครับจับทีละชิ้นนะครับทีทีละรางวัลนะครับทีละรายชื่อนะครับโอเคเริ่มคนที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเขย่าก่อนฟึบฟึบฟึบนะครับเอาฟึบฟึบฟึบแล้วก็จับแล้วนะครับคนที่หนึ่งนะครับคนที่หนึ่งนะครับอ่าคนที่หนึ่งคุณ คุณอะไรเนี่ยธานิตนะครับคุณธานิตรอรับรางวัลนะครับเดี๋ยวจะไปแจ้งใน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 ข้อความนะครับ ฟึบคนที่หนึ่งนะครับคนที่สองนะฮะคนที่สองครับ คนที่สองชื่อว่าคุณ คุณพรนะฮะจารุพรนะครับโอเคนะครับคนที่สองแล้วนะครับคนที่สามนะครับรางวัลที่สามนะครับผม รางวัลที่สามเป็นใครเอ่ยครับ คุณ อาภาพรนะฮะคุณภาคุณอาภาพรก็เตรียมตัวรับรางวัลนะครับเดี๋ยวจะไปติดต่อไปนะครับคนที่สี่อ่าคนที่สี่นะครับคนนิดนึงไม่ดูไม่ดูนะครับอ่ะปั๊บมาแล้วครับผมคุณ ทาเคชินะครับคุณทาเคชิก็รอรับรางวัลเหมือนกันนะครับวันที่สี่แล้วรางวัลสุดท้ายคนสุดท้ายนะฮะฟึบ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 อ๋อ เห็นเอาใหม่ เดี๋ยวจะว่าโกงไม่เอานะครับ ชิปปอบมามาคุณ โอ้ย เออคุณนี้นะครับคุณ อะไรเนี่ยเจด อะไรนะจี อ่านไม่ออกนะครับเดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้อง ติดต่อไปนะครับแล้วก็เตรียมตัวรับรางวัลนะครับเดี๋ยวจะให้ติดต่อกลับมานะครับเพื่อจะแจ้งที่ที่ชื่อที่อยู่นะครับอ่าสำหรับต้อมวันนี้ก็แค่นี้นะครับเดี๋ยวจะมีกิจกรรมสนุกสนุกกันใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับอาจจะประมาณ เกือบปลายเดือนนะครับเดี๋ยวจะมีกิจกรรมใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับหวังว่าเพื่อนๆก็ร่วมสนุกกันเหมือนเดิมนะครับผม แต่รางวัลจะเป็นอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับอ่าเราตอนนี้ผลิตภัณฑ์ที่เรามีมี เยอะมากนะครับ เกี่ยวกับลดน้ำหนักทุกเหมือนครบวงจรนะฮะก็มีทุกมีทุกเกือบผลิตภัณฑ์นะครับ ใครสนใจตัวไหนก็ติดต่อมานะครับ ตอนนี้มีโซ่ก็ดังมากนะครับ ก็ขายดีนะครับทวายไลเบเตอร์ทิวไลโปแปดเบเตอร์เคิร์ฟนะครับ อ่าไม่ว่าจะเป็นฟูโก้มีทั้งฟูโก้เพียวฟูโก้เบิร์นนะครับ สีดำสีน้ำเงินมีหมดนะครับอ่าดีท็อกไฟเบอรี่ดีท็อกนะครับ อ่ามันจะเป็นเส้นใยเยอะ อ่าถ่ายดีมากนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ เจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ